สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ วันนี้มาดูคมพันธุ์จะทำกล้วยเชื่อมค่ะ กล้วยน้ำว้า ที่สุกเปลือกมีสีเหลืองดอกกระดังงา4หวีค่ะ FC ขานี่ค่ะ คมพันธุ์จะทำกล้วยเชื่อมค่ะ ปอกกล้วยล้างน้ำหนึ่งน้ำแล้วก็นึ่ง15 นาที หลังจากนั้นก็นำกล้วยไปเชื่อมค่ะ มาติดตามดูกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะคมพันธุ์นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งประมาณ15 นาทีค่ะนี่ค่ะ กล้วยสวยเลยค่ะ นึ่ง15 นาทีค่ะ เอามาดูการเชื่อมค่ะ หลังจากที่เรานึ่งไป15 นาทีนะคะเราก็มาทำการเชื่อม ใส่น้ำตาลทรายแดง1 กิโลกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดง1 กิโลกรัม ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไป1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เกลือ1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อม ใส่น้ำเชื่อม300 มิลลิลิตรค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำเชื่อม300 มิลลิลิตร นี่ค่ะ300 มิลลิลิตรปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสะอาด200 มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็นำไปตั้งไฟในไฟเลยในระดับไฟกลางนะคะ พอใกล้จะสุกเราก็ไปค่อยไปไฟอ่อนค่ะ เดี๋ยวคมพันธุ์มาอัปเดตให้ดูนะคะ การเชื่อมกล้วยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะคมพันธุ์ใช้กล้วย4หวีนะคะ ที่มีเปลือกสุกสีเหลืองดอกกระดังงา ปอกเปลือกกล้วยออกเรียบร้อยล้างน้ำหนึ่งน้ำให้สะอาด แล้วก็มานึ่งประมาณ15 นาทีเพื่อที่จะให้กล้วยเซ็ตตัว เนื้อแน่นแล้วก็อร่อยค่ะ ทีนี้ในการเชื่อมนะกล้วย4หวีจะคมพันธุ์จะใส่น้ำตาลทรายแดง1 กิโลกรัม น้ำเชื่อม ใส่น้ำเชื่อมลงไป300 มิลลิลิตร ใส่เกลือ1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำดื่มสะอาด200 มิลลิลิตรค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคมพันธุ์จะมาอัปเดตให้กับ FC ดูนะคะ FC คะมาดูการเชื่อมกล้วยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ สีสวยสวยค่ะนี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้คมพันธุ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่คมพันธุ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ คมพันธุ์จะร้องเพลงรอหันให้ฟังค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ รอเรือรอเรือสองตัว อย่ากลัวเรียกว่ารอหัน พยัญชนะรอเรือคู่กัน ออกเสียงอันเร็วพลันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลงครื้นเครงรอหันหันษา บรรลุพรรษาบรรพชา เลือกสรรมาบรรดาบรรจง บรรทมบรรพตบรรลัย ตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์ร่วมสร้างสรรค์รอหันจัญญา บรรยายบรรหารกลั่นไกล สุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำ อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี จบแล้วค่ะ เพลงรอหันค่ะ รอเรือตัวแรกเขียนแทนด้วยไม้หันอากาศ รอเรือตัวที่สองเขียนแทนด้วยนอหนูค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ กุมพันธ์จะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ โอ้โห สีสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สีสวยเริ่มออกเป็นสีชมพูแล้วค่ะ กล้วยเชื่อมโคมพันธุ์สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กล้วยเชื่อมโคมพันธุ์ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ สีสวยเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆ เลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ